สวัสดีทุกคน วันนี้ยายๆจะมาทำยำ ยำอ่ายำอะไรอ่ะ ยำรวมเนาะ มีปลาหมึก มีกุ้ง แล้วก็ไก่สับ จานเล็กๆทุกคน อันนี้ยายๆก็มีหอมใหญ่ มะเขือเทศ ใบตั้งโอ พริกมะนาว อันนี้ยายๆก็จะ ในนี้ก็มี อ่า น้ำปลา แล้วก็ น้ำกระเทียมดองเนาะ บีบมะนาวใส่ลงไปเลย อืม แล้วก็ใส่ไก่สับ กุ้ง แล้วก็ แล้วก็ใส่พวกนี้ลงไปเลยทุกคน พร้อมกันเลยทีเดียวไม่ต้องเรื่องมาก เรื่องยุ่งยากเนาะ เราทำกินเอง แล้วก็คนทุกอย่างให้มันเข้ากันทุกคน สีสันก็จะประมาณนี้ เอาเผ็ดกำลังพอดีพอดีเนาะทุกคนเนาะ น่ากินมากเลยเห็นไหมทุกคนนี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวยายๆก็จะจัดใส่จานนะ เทใส่จานกันทุกคน จัดใส่จานเนาะ เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน แค่นี้แหละ ทำยำของยายไม่ยุ่งยากหรอก ง่ายๆ ทำกินแบบง่ายๆทุกคน เสร็จแล้วจ้า นี่เห็นไหม ยำง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นผัก เสร็จแล้วมากินกันนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของยายๆนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า